ชื่อ
ฮัลโหล เฮ้ยเห็นไหมเนี่ย อะไรจะมาที่หัวแล้ว โอ้ อะไรเอ่ย อุ้ยเราจะมาแกะของที่เราสั่งจาก Shopee หรือ Lazada จากประเทศไทยนั่นเองก็ แกะเลย
เขียนไหม
แกะคืออันนี้มันเป็นสิ่งที่แบบว่าเออคือแบบยังไงอะเออคนที่จะมีอย่างเงี้ยนะอุ้ยไม่เห็นเลยอะ คนที่จะมีแล้วก็คือแบบเวลานั่งทำงานอะไรแบบนี้ใช่ปะ อันนี้คือแบบเราสั่งมาโดยเฉพาะเลยนะคะทุกคนก็ขอแกะในกลางบ้านเลยเพราะว่ามุมในบ้านคือแบบไม่มีที่ไหนแล้วคือมันยังไงอะอันนี้ก็ขอบล็อกโอ้ ขอล็อกให้ทุกคนได้รับชมนะคะว่า เออ อันนี้มันจะเป็นของที่นำมาจากประเทศไทยแน่เลยนะคะก็แน่สิเนาะก็เราสั่งเราสั่งจาก
สั่งสั่งจากไทย
แต่แต่ใน ในแบบในประเทศไทยที่ในแบบในแอปแบบนี้ก็ของจีนก็มีเนาะแล้วก็ของญี่ปุ่นก็มีหรือว่าของต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็มี
ใช่
นะคะ
ดึงของเลย
อันนี้เราสั่งมาเท่าไหร่นะ ชิวเท่าไหร่นะชิว เท่าไหร่นะ
อันนี้จะไม่สั่งเนี่ย ไม่สั่งเงินเนี่ย
อ๋อเออเออเออใช่ใช่ใช่
ตอนแรกคิดว่าสั่งมาให้คนเข้านะเนี่ย
เฮ้ยนี่มัน อุ้ย โอ้มันเป็นเก้าอี้ เพราะว่าอ๋อทำไมเป็นสีนี้ อ๋อมันเป็นเก้าอี้อย่างนี้เหรอเก้าอี้นี่ก็แพงมากนะคะถ้าคิดเป็นเงิน เงินไทย เงินพม่าเนี่ยก็ตีไปเป็น ค่าตอนเนื้อแป้งสั่งเนี่ยมันเป็นอยู่ที่น้ำเงินเนี่ยประมาณแสนห้าหรือสองแสนนี่ได้เลยนะเนี่ย เธอลองเอาขึ้นดูสิ
ดึงของออกก่อน
มันต้องเป็น โอ้นี่มันดีจังเลยที่วางขา คือแบบมาแบบนี้เลยเหรอ เขาส่งฟรีนะเนี่ย เอ้าก็ต้องคิดว่ามาประกอบเองที่ไหนนะ คือเขาสั่งมาแล้วอะอ้าวคลิปนี้วอล์กสั้นๆไปเลยทีเดียวนะคะจบเลย คือแรกๆน้องแป้งอยากจะได้ที่มันเป็นเก้าอี้อะไรนะเอ่ออะไรนะเอออะไรปิ้งเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ะที่มันเป็น อันเหมือนถุงหิ้วปิ๊กแป๊กอะไรสักอย่างนะเออนั่นแหละนะคะก็ไปไปมามาหาสินค้าตัวนี้เจอก็เลยจัดมาก่อนเลยอันนี้น่าจะเป็นขา
ไม่ใช่
ต้องประกอบยังไงเนี่ย อันนี้น้องแป้ง
เนี่ยมันเป็นว่าใส่ที่เนี่ย
ใส่แผ่นปุ้นกัน
เออขามันเป็นเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยนี่ที่เนี่ยซุปปีนั่งเนี่ย
พอขามันเป็นที่ไหน อ๋อเออเอาขึ้นกันเลยเอาขึ้นกันเลย
โอเค
นี่เหมานี่ออกแล้วล่ะ
หัวออกอ่ะ
ฮัลโหลคิดว่าไม่ใช่ของใหม่เออกลัวว่าไม่
โอ้พื้นลายนี่
กลัวคนอื่นไม่รู้ว่ามันเป็นของใหม่ใช่ไหมอ๋ออันนี้คือเป็นตัวล็อกมันด็อกล็อกได้สามระดับประมาณนี้อย่างเงี้ย
ก็
โอ้ย มันเป็นเก้าอี้อะไรคะเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ย
เออมันเป็นเก้าอี้อะไรแค่นี้ อย่างเช่นเออปล่อยปล่อยยืดลงหน่อยดิยืดลงหน่อยดิ
ตรงไหน
อ้าวแล้วมันก็นอนไปเฉยเลย ใจยี่
มีอะไรตัวทับผมเนาะ
อยู่ในไอโฟนตัวเก่า เอ๊
มีตัวเก่าตัวใหม่ด้วย
ใช่นะคะอันนี้ก็คือแบบมัน อืม ยังไงอะ
เจ้าเนี่ยเป็นที่ไหน
ขออนุญาตนะคะทุกคนก็อันนี้รู้แล้วแหละที่มันเป็นที่เอ่อวางขานะคะก็ให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะคะ มันเป็นแคปไม่อยู่คือ
ว่านี่เป็นที่ที่นี่
อะไรอ่ะ
อันนี้
อะไร อ๋อคือเอามาตั้งไหนใช่ไหม
เอ้
เอาเข้าไปแล้วเออไอ้ทำไมมันเล็กจังอ่ะไปไปมามา ตอนไหนมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เอามันเป็นใน iPad นะที่ฉัน ที่ฉันจองเนี่ยไม่ใช่ในนี้แล้ว อุ้ยทำไมมันไม่มีตรงเนี้ย เอออย่างนั้นแหละน่าจะประมาณนะคะ เดี๋ยวคนนั่งดูได้ปะ
กำกำกำ
เธอเอามาวางตรงนี้โกโกมันจะลาย
พูด
เออนี่มันมันมันจะมีรูตรงนี้นะคะทุกคนแล้วก็เรา
เออ
มีสายมันหลิงไม่อยู่
ดีมัน พูดดีนะทำไง
ใส่พูดได้
เสียว่าถูกนะนะ
โอ้ยังเลยเป็นที่ไหนทำไมเล็กๆเองอ่ะ พกพาไปก็ได้อยู่นะเนี่ยลองลองเอาวางตรงนี้ดู ขออนุญาตนะคะทุกคน
ตั้มเลยฮะ
นั่งดูกัน เอ้ยไม่เห็นหัวเลยนี่ อันนี้แบบว่าที่วางขาไงนั่งนั่งนั่งทำงานสบายเลย
ใช่ไหม
<laughs> ใช่เลยแต่นั่งข้างๆเนอะคุณนายนี่ไงที่สั่งมา
<laughs>
อโล
นั่ง
นอนสบาย
นั่ง นั่งดีหนาวอ่ะ
ขาเออ โอ้ เลยมาแล้ว อันนี้ไปทำอะไรก็ได้นี่จริงๆเออนี่ดีนะ
เอ๊ะ ดีเหรอ
ฮะ
ดีนะ
ดีเลย
ในในก็
ฮะ
ร้านอยู่ต้องนั่งลง
นี่นั่งนะ
เออดินทางใช้แต่
เฮ้ย
แต่ที่หมอนหัวมันเป็นเลขอ่ะ
อลูมิเนียมโน่นๆน่ะเนาะอันนี้เป็นอย่างนี้โอ้ยนี่เป็นมีถุงด้วยเหรอ
อืม
อันนี้ก็เป็นคลิปเหมือนเดี๋ยวน้องแป้งจะมีไอตัวอีกอันหนึ่งนะคะเดี๋ยวเอามาให้ดูแป๊บหนึ่ง
มีขอโทษ เอฟ ซี ด้วยอันนี้
เออ อันนี้มันจะเป็นตัวที่เราสั่งมา มันเป็นผนัง บ่อรถยนต์นะคะ ก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าเราจะ ไปประกอบให้ดูว่าใส่ได้ไหมนะคะเพราะว่ามันเป็นที่นั่งตัวฟอร์ดนี่เราสั่งมาเท่าไหร่นะก็แพงอยู่เนาะหลายสตางค์อยู่
อืมเจ็ดร้อยแปดร้อยนี่แหละ
ไม่ใช่มั้ง
น่าจะประมาณ
เราก็ มานั่นแหละ โอ้ มันเป็นหนัง แบบนี้เหรอ
จะเมียนกินย่างเนี้ย
นี่
กินแพ้
ไอเหม็นยางอ่ะ โอ้ยสวยเลย
สวยเนาะ
สวยเลยดูดิวิ่งปั๊บปิ๊บปั๊บเลยนี่เราจะใส่เป็นไหมล่ะเนี่ย เราต้องไปให้ที่ร้านไหมล่ะ
ใส่เองก็ได้
โอ้ยนี่ใส่แล้วก็ข้างหลังมันมีอันนี้อยู่แล้วอ่ะเห็น
เออใช่เนาะเออ
เราสั่งทำไมอีกอ่ะนี่ อันนี้เราสั่งมาอีกอะดูสิ
ใช่ที่แท้มันมีอยู่ที่นี่แล้ว
เออฉลาดนี่ตั้งหลายตัวอันนี้แบบว่าถ้าอันนี้มันเป็นวางอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าเหมือนวางแก้วน้ำที่กินของกินถ้าไม่อยากวางก็แบบนี้ นี่ที่ใส่เบาะข้างหลัง นกลุงลังอันนี้เป็นกระเป๋า จะสำหรับผู้หญิงตรงกลางโอ้สวยเนาะ
ตรงกลาง สวยสวย
มีหลายอันอยู่ ก็ไว้พรุ่งนี้เราจะไปประกอบเอ้ยไฟหมดแบตหมดเพราะว่าเรากำลังถ่ายในกลางคืนนี้อยู่
เปิดเปิด
โอ้ย เออได้ได้ได้นะคะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นคลิปที่เรามาแกะรีวิวเอ่อของ ที่เราสั่งจาก Lazada มานะคะก็เออเป็นเก้าอี้แบบนั่งทำงานนะคะทุกคนอันนี้ก็หากใครชอบก็ ไปหาดูได้เพราะว่ามันมีหลายรูปแบบมากนะคะอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นเก้าอี้ตัวแรกใน
คุณนำ
ในชุมชนต้องไปเคยเห็นเลยได้นะคะเป็นไปได้นะคะเพราะว่ายังไม่ เท่าที่เห็นมายังไม่เห็นยังไม่เคยเห็นใคร นั่งเนาะ
สั่ง ไม่เคยใส่เลยนะเนี่ย
เออ
ใจ
ในเท่าที่เราแบบเราเจอประสบการณ์อะไรต่างๆที่แบบตามพื้นที่อย่างเงี้ย
โทรศัพท์เนี่ยมันอาจต่างที่ไหนคนสองบ้านกันเนาะเป็นสุด
เฮ้ย
นายพูดอะไรแค่นี้
คิดว่าอะไร
โอเคงั้นเราไปคุยหลังกล้องกันเลยดีกว่านะคะวันนี้มาพร้อมกับหน้าสดมากเลยแล้วเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย โอเคไปดูอันนี้กันเลยนะคะ ทุกคนคะหลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยน้องแป้งก็ได้รีวิวเอ่อเก้าอี้ไปแล้วใช่ไหมคะซึ่งก็ไปนั่งดูแล้วเอาไปไว้ในห้องนะคะแล้วก็ส่วนไอ้ที่เอ่อเบาะหนังรถยนต์นี่ก็คือ ยังนะคะยังไม่ได้ไปใส่นะคะคิดว่าเอ่อเราต้อง เราต้องไปทำอนามัยรถก่อนนะคะเพราะว่าต้องทำความสะอาดอย่างแบบ คือบ่อเนี่ยเราก็จะใส่ต้องคือแบบต้องใส่ให้มัน อยู่นานใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้นางแปงจะมาทำโกโก้ เอล ที โปรตีนนะคะมาให้คุณนายกินจ้าเอามีในแก้วเช็คแล้วข้างในมันนะ มานั่งสิ
อันนี้อันนี้ใส่นั่นไรโย
ไรเออ ไม่เคยกินแน่เนี่ย
อันนั้นไปใส่ อันนี้นั่นไร
ไรเออไม่มีอันแน่ไหนเนาะ อมอะไร
ไร
คือน้องแป้งก็ไม่รู้อ่ะคือแบบก็บางที ตอนตอนที่เขารีวิวน้องแป้งก็ไม่ไม่สังเกตว่ามันมีตัวไอ้ตัวนี้สปริงอะสปริงใช่ปะ อย่างเงี้ยเหรอ มันเป็นแก้วเช็คแล้วก็ผงมะพร้าวสกัดเย็น คืออยากให้คุณนายผอมมานั่งซีคุณนายมานั่งข้างๆก็ได้คุณนายชอบเขินตลอดเลยอ่ะเอ้ยเอ้ยจะได้กินของดีแล้วก็จะได้ผอมแล้วอะไรเยี่ยมจังเลยมาสิ
อ่ะจำด้วยกันแน่
เอาเอา <laughs> ไปชั่งดูเฉย
นี่เต๋อ
เท่าไหร่
ห้าเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดใช่ปะ คือคุณนายเนี่ยก็เริ่มกินเมื่อวานแค่วันแรกนะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็เมื่อวานคุณนายกินอันนี้ไปแล้วใช่ไหมคะ น้องแป้งรู้สึกว่า ชอบมากเลยอะ คือแบบเห็นเขารีวิวแล้วมันสะใจมากเลยอะแล้วก็ก็เลยสั่งมาให้คุณนายเลย
หอมมัน หอมมันกัน
แม่จะกินอันนี้ใช่ปะ เราจะเราจะกดดันคุณนายให้ผอมนะคะนั่งสิคะทำไมอย่างนั้นเนอะเซลเซลคุณนายนิดนึงก็ จะชงให้คุณนายกินนะคะเพราะว่า มาสิมาสิมาสิมานั่งนี่หน่อยก็ได้ฮัลโหลเขินจังใส่ชุดสีชมพูด้วยนะนั่งเล่อีตะวันเนี่ยไม่เป็นไร
อย่างนี้อ่ะ ตัวไม่เต็มกองอ่ะนะ
คือคุณนายเนี่ย บอกว่าอะไรนะจะจะเป็นซิกแพคซิกแพคซิกแพคอะไรที่แท้หมูสามชั้น
อืม ที่แพกนะ
ไม่คือเป็นคุณแม่มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะนางแปงอย่าเพิ่งหัวร้อนนะคะทุกคนอ่ะ
อืม
เออคุณนายแล้วมันตัดไม่ได้อะนี่
ตัวใหญ่ออกมาเร็วเนี่ย
คุณนายก็คือแบบเออมันมันตามวัยอยู่แล้วนะคะเออ
อืม
เราไม่ได้แบบว่าหัวเราะแบบว่าอะไรสะใจเราหัวเราะสนุกสนุกอย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคนชุดชุดชุดโอ้ยเมื่อวานคือ คือคุณนายต้องกินในในสามเดือนนะคะ
อันนี้เป็นว่าหรือ
โกโก้ เอล ที โปรตีน
ไม่ทำไมกัน
อันนี้ เอล ที โกโก้อันนี้ เอล ที โปรตีนคุณนายกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่น้ำเท่าไหร่ให้กินเนี่ยเพอเพอคลิปเนี่ยแม่ตั๊กเห็นแล้วจะได้แจกทองน้องแป้งบ้างนะคะเพอแบบอันนี้ แม่เท่าเมื่อวานนี่พอดีใช่ไหม
อืมแล้วอ่ะ
สองร้อย เผื่อน้องแป้งจะได้ลุ้นทองกับเขาบ้างนะคะโอ้ยใส่ใส่ผงมะพร้าวให้สักช้อนก่อน น้องแป้งก็รู้สึกอยากกินนะมันหอมอะแต่นางแป้งผอมสวยแล้วใช่ไหมคะไอ้เนี่ย นี่ใส่ไปเลยหนึ่งช้อน เผื่อนางแปงจะได้ทองหนึ่งบาทนะคะก็รีวิวไปก่อนนะคะ เออคือแบบเห็นไลฟ์สดแล้วแจกแจกแจกโอ้โหนางแปงก็ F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  ปึ๊บอ่ะแล้วผมสั้นแล้วคือรู้สึกยังไงก็ไม่รู้อะ ต่อไปเนี่ยน้องแป้งก็จะไว้ผมยาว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 เออสาเหตุที่น้องแป้งไม่ไว้ผมยาวเนี่ยก็คือยังไงอะผมน้องแป้งเป็นเส้นบางมากแล้วก็เอออะไรนะคะมีน้อยมากนะคะก็เลยคือแบบถ้าตัดเนี่ยรู้สึกว่าผมจะหนาขึ้นประมาณนี้ไหมอย่างเนี้ยก็ก็เลยลองตัดดูคือแบบ ตั้งแต่ ตั้งแต่โตมาเนี่ยยังไม่เคยตัดผมสั้นเท่านี้นะคะก็ลองดูเป็นครั้งแรกก็ แล้วก็ ทาสีเนี่ยย้อมสีเนี่ยโอ้ยทาสีอะไรเนี่ยทาสีบ้านแล้วจ้าย้อมสีนี่ก็ ประมาณ สองทีเองนะคะตั้งแต่เมื่อสามสี่ปีที่แล้วครั้งหนึ่งแล้วก็รอบนี้แค่ครั้งหนึ่งรู้สึกว่ามันเหลืองเกินก็เลยคือแบบย้อมสีดำเฉยไปเลยนะคะก็ ทำเองไปเลย คุณนายลองกินดู จะจะกินเลยใช่ไหมคะ
นั่นหนูชอบใส่ออมมันไม่ติดเลย
เออลูกใส่ออมได้ไหมเย้าน่ะ
อืม ใส่ออมมันได้
แล้วก็คือน้องแป้งเห็น เอฟ ซี น้องแป้งอ่ะ ส่งอันนี้มาให้นะคะอันนี้จะเป็นไอตัวเป็นดอกไม้คือตอนนี้เนี่ยน้องแป้งนะคะก็มีเอ่อ
หนูเฮใส่ก็แก้วนะ
กินอย่างนั้นเลยไม่ได้เหรอจุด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 ไปเลย เอ่อก็ก็คือยังไงอ่ะ เอ่อน้องแป้งมีที่หนองเนี่ยก็ตอนนี้คือทำดำเนินการเพื่อที่จะต่อไฟไปแล้วนะคะทุกคนคือแบบโอ้โหสูงมากแพงมาก คือแบบจะว่าแพงถ้าเราคิดไปตีไปนี่ก็คือแบบถ้าเราจะ ใช้แสงโซลาร์เซลล์หรือว่าเอ่อ อะไรนะ เครื่องปั่นไฟเนี่ยอืมมันก็มันก็มีค่าเท่ากันนะแต่ก็คือแบบตัดสินใจไปเลยอย่างนี้นะ คือแบบ ก็ลองดูนะคะว่าจะต่อไฟไปแล้วคือแบบต้องมีอะไรหลายๆอย่างบ้างนะคะว่ามันก็ไม่ได้ง่ายๆนะคะเออจะบอกก่อนเลยว่าดอกอันนี้เนี่ย เอฟ ซี ส่งมาให้น้องแป้งนะคะ
มันหมอกมันไห้
ดอกไม ดาวกระจายดาวกระจายสีเหลืองนะคะน้องไม่ชอบสีเหลืองนะคะแล้วก็น้องแป้งเป็นคนชอบสีชมพูแล้วก็สีที่มันสดใสประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็น้องแป้งเอ่อมีการเอ่อต่อเติมอะไรที่บ้านเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็คือแบบมีงานคือแบบเราช่วยอะไรได้แล้วก็คือแบบเออหยิบนู่นหยิบนี่ช่วยไปนะคะเออถ้าแล้วก็ยังไงอ่ะ ก็จะได้เห็นในไลฟ์สไตล์การรีวิวบ้านน้องแป้งไปก่อนนะคะช่วงนี้นะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งเชียงตุงด้วยนะคะ
น้ำในใครใส่คืออะไรก็ได้
ฮะ
ใครใส่คืออะไรก็
ไม่รู้ ยังไม่ได้อ่านอันนี้เลย กินดูกินดูเลย ไอ้ตัวนี้มันเป็นซองที่เป็นแบบนี้หรือเปล่า คุณนายกินแล้วมันเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละนะคะทุกคน ไว้จะไปใส่บ่ออันนี้ดูนะคะว่าจะ คืออันนี้เนี่ยที่น้องแป้งสั่งมาใส่เนี่ยก็รู้สึกว่าเวลานั่งรถเนี่ยเป็นคนขับรถนะคะแต่เราก็ไม่ได้ดูทั่วถึงคนข้างหลังอะไรแบบนี้ก็เวลานั่งก็คือแบบจากการ เอ่อความสะอาดไประดับหนึ่งที่ประมาณว่ามันน้ำหกหรือว่าอะไรมันก็ไม่ตรงเบาะที่มันเอ่อ original มันอะ <laughs> original มันนะ อร่อยไหมคะทำไมให้เห็นหน้าแค่ครึ่งเดียวอะ <laughs> กดไลค์กดแชร์นะคะโอเคสำหรับ อี พี นี้ก็เรามีเพียงแค่นี้นะคะหากใครชอบก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็จะได้ชมคลิปไลฟ์สไตล์แล้วก็การรีวิวบ้านน้องแป้งไปก่อนนะคะตอนนี้นะคะก็ใกล้เสร็จแล้วแล้วจะสวยขึ้นมากๆเลยแล้วจะอัปเดตรูปให้ทุกคนได้รับชมทาง เอ่อ Facebook Fanpage เชียงตุงเดอะซีรีส์นะคะพิมพ์ภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะคะเชียงตุงเดอะซีรีส์นะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วก็เอ่อ อะไรนะคะทาง YouTube TikTok ทุกที่ทุกช่องทางเลยค่ะ ตื่นเต้นอะไรคะเนี่ย <laughs> ตื่นเต้นตอนนี้ก็เราจะขอ จบไลฟ์นี้ไปก่อนนะคะแล้วเจอกัน อี พี ใหม่ครับสวัสดีค่ะบ๊ายบายครับแล้วเจอกันนะคะอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ลุ้นทองนะคะตอนนี้คือลุ้นทองนะคะ แอล ที โปรตีนแม่ตักนะคะลุ้นทองมาก
กินด้วยอินกินน้ำไหม
<laughs> ยังไม่ทันลงเลย ของกูเลยเนาะ วันเตี้ย
วันนั้น
มันเนาะ
วันถึงเที่ยง
ยังไม่เช็คนานๆเลยเช็คประมาณสิบนาทีไปเลยคุณนาย อืมอืมอืมตลอดเวลาเลยทีนี้ได้ของถูกใจแล้วต้องผอมนะคะไม่ผอมไม่ได้นะคะ <laughs> คุณนายต้องผอมแล้วนะคะ ผอมเนี่ยเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ห้าเจ็ด
โอเค เขาบอกว่ากินหนึ่งเดือนเนี่ยจะตกไปประมาณห้าโลประมาณสี่สิบกว่านี่แหละ ก็สวย <laughs> เอาเสียวคุณนายเฉยเลย อันนี้ขอแบบเพิ่มเติมนิดหน่อยตอนท้าย